ป๊าป๊าวันนี้จะพาแม่ไปเที่ยวชะอำเหรอ
พาลูกค้าจ้ะ
ไม่ได้พาไปเที่ยวทะเลเหรอ
ไม่ไปเที่ยวจ้ะ
โอ้ อุตส่าห์ดีใจ
หาลูกค้าที่ปลูกแตงโมครับเขา ปลูกแตงโมอยู่ประมาณ60กว่าไร่ เนี่ยอยู่ที่ชะอำนะหลังปั๊มลุงเท่งนะ พอดีลูกค้าติดต่อมาทางช่อง YouTube นะช่อง YouTube ของร้านตาอ้วนชื่อช่อง ตาอ้วนการเกษตรนะครับชื่อช่องตาอ้วนการเกษตรกดไปเลยนะฮะเพราะว่าตาอ้วนเนี่ยจะ <coughs> หาเวลาว่างมาเยี่ยมลูกค้านะฮะ ที่ติดต่อทางช่อง YouTube แล้วก็จะไปติดต่อไปดูแปลงมาถ่ายแปลงกันครับ ไปกันครับผม
วิวสวย
สวัสดีครับพี่ประธานวันนี้ ตะวันสัญจรนะอยู่ราชบุรีนะติดต่อกันไปในกลุ่มนะใน YouTube เลยในเฟซไม่รู้
ไอ้
เฟซเนาะ
เฟส
ในเฟซนะครับนี่โอ้โหเนี่ยลุงก็เห็นใจปุ๋ยขุนศึกครับทุกวันวันนี้ on tour ก็เลยไปสองรอบแล้วมันอยู่แต่ลูกน้องไม่เจอลูกพี่เลยเนี่ยตอนนี้ก็เลยเข้ามาเยี่ยมพี่ประธานนะครับที่ ภูกระพงเนาะนี้เนาะ
ใช่
มู แล้วก็กระจลุบ ไม่ได้กินมาเราตรงนอกหมดนายไงของดีฮะเนี่ย <laughs> แล้ว10ใส่ไอ้17เนี่ย
เนี่ย 17
แตกต่างยังไงต่างคนศึก
17ลงพื้นเลย
ครับ
ดูได้งามปึ๊บเลยใบมันเลยเนี่ย
ปกติแล้วที่ถ้าปุ๋ยไม่ตอบสนองจะออกอาการยังไง
เออมัน
มันจะ
ไม่ มันนี่มันสู้แดดด้วยนะสู้แดดแดดร้อนเนี่ยไม่ค่อยซ่า
อย่างนี้คือแดดร้อนมันขึ้นมาเนี่ยคือว่า
17อะไร
17จากคุณศึกครับ
17 17 3ตัว
17 17 17ใช่ครับ
17 17 17
งาม
งามครับเพราะว่าสูตรนี้ผมให้
ระบายเขียว
ไม่เกี้ยผมให้เขาใส่แมกนีเซียมเม็ดนะ
เป็น
แมกนีเซียมเม็ด
อ๋อ
ครับแมกนีเซียมเม็ดแล้วก็อะมิโนเม็ดดำๆอ่ะ
อืม
มันจะอยู่นี่ด้วย
ตัวหน้าเร่ง
ครับ
รากเร่งใบเร่งต้นอ่ะ
ครับ มันมีฟอสฟอรัส มีอะมิโนแล้วก็มีโดโลไมต์อยู่ในกระสอบอ่ะ
นี่กี่วันนี่
เห็นชัด
โอ้มา เดี๋ยว10 กว่าวันได้10 วันต้นๆเอง ปลูกมา10 กว่าวัน
แต่มันเขียวมันเสมอแดดร้อนอย่างนี้ถ้ามันเงาสะท้อนมาเลยเนี่ยนี่
อืม แตกแขนง
เห็นชัดนี่นะ
เอ๊ะมันเงานี่มันคืออะไรอ่ะตัวไหนมันมากเนี่ย
มันมีในตัว
ตัวหน้า
มันมีตัวไอ้นั่นละมันมีตัวธาตุอาหารรองซิลิคอนนั่นเยอะ
ตัวราก
อืม
แต่นั่นคือตัวเนี้ยคือว่ามันผสมหลายตัวมัน mix อยู่ใน
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
กระสอบ มันแยกอะไรหลักๆอ่ะมัน
3ตัว
NPK อยู่แล้วแต่ธาตุอาหารรองอาหารเสริมเนี่ย
ไนโตรเจนนี่เร่งราก
เราไม่ค่อยได้ใส่ลงมาถูกไหมบริษัทไม่ค่อยใส่ส่วนมากก็จะใส่ดินปั้นเม็ดตัวเติมเต็ม ซึ่งเวลาละลายน้ำอะไรปุ๊บมันก็เป็นดินไม่ได้ลายเลย
ติดขาวที่ฟิลเลอร์ของมันนะ
2 ปีไม่ได้ลายเลย ใช่แต่อันเนี้ยฟิลเลอร์ก็ใส่โดโลไมต์คือมันปรับปรุงดินแล้วไอ้
ฟิล
มันมีธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมอยู่แล้วในตัวนะแล้วก็ใส่แมกเดียวไปอีกเนี่ยแมกนีเซียมซัลเฟต
งามอ่ะ งามเลย
งามเงาดำ
พี่ดูพี่นึกทำเห็นไหมนะ
เนี่ย
พี่นึกหน้าบ้านตาจงเนี่ย
เขียวปิดเลย
เออคนเนี่ยเลยต้องมาเอาอ่ะโอ้พี่นึกใส่ปุ๋ยอะไรว่างามขนาดนั้นวะ
เดี๋ยว บุกอะไรบุกอะไรมัน
<laughs> เลยต้องมาติดตามดูอ่ะ
มาเลยครับงาม
เออเห็นข้างบ้านก็ทำอ่ะ
ก็ใส่อะไรมันปึ๊บแล้ว
นั่นแหละงามโอ้โห
งามใบอย่างเดียว ลูกก็
อุ้ยงามลูกหยอพอดีเลย
เห็ดลูกน้อยจริงๆ
ไม่มีอะไร
ตอน
บวบเนี่ย
สูตร
นี้งามใบ
บวบอ่ะ
ไปเร่งใบเยอะเกิน
บวบ
ตัวนี้
แต่ว่างามอ่ะนี่อย่างงามไม่หยุดเลยปลูกนานเลยเอองามอ่ะ
เร่งลูกดิ
ครับ
ปุ๋ยธรรมดาไม่งามเท่านั้น
ไม่งาม
เออผมรู้อ่ะไม่งามเท่านั้น
พูดตรงเลยพี่ทำมาทั้งชีวิตพี่แล้ว
10เดี๋ยว
เรื่องปุ๋ยทุกยี่ห้อพี่รู้อยู่แล้วแหละ
รู้หมดเลยอ่ะ
มันต้องไปบอกว่าคนปลูกเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าใส่แล้วมันแตกต่างไหมถ้าไม่แตกต่างคงไม่ไปเอารอบสอง
แต่ที่สายเนี่ยมงกุฎมันมาค่อยชั่ว
หมอ ใช่ใช่ถ้าอย่างอื่นมันดูที่ดิน
มงกุฎ
ดินตัวนี้มันจะกินเรื่อยๆดูดิน
ดินนี่มัน ดูที่ดินนะใช่
มงกุฎหมองจะไปดีอ่ะถ้าที่สายเนี่ย
ดิน ครับ
ดินตัวนี้มันไม่มี
แล้วก็ไม่ทน
หมดมาเร็วไปเร็ว
เออไปเร็วไปเร็ว
หมดเร็ว อันนี้มาดูสภาพเนี้ย นาน
อืม
ดูอย่างนี้นาน เนี่ยดูมองเห็นกลางวันได้ ถ้าตอนเช้าตอนเย็นยิ่งดำกว่านี้
เอาตอนนี้เช้ามาสวยเช้าสวยเลย
ใช่ พออย่างนี้เนี่ย
นี่ขนาดแดดร้อนนะ
ใบเงาออกมาเลยครับเนี่ย
แดดร้อนยังไม่เศร้าเลย
แดดร้อน ยังไม่นั่นเลย
ยังไม่เศร้าเลย <laughs> มันแข็งแรงอยู่
มาดูใกล้ๆครับเนี่ย นี่ครับมาดูใกล้ๆนี่เห็นไหม
แข็งอยู่
แข็งแรงอยู่แล้วครับนี่
ไอ้เร่งรากก่อน
ลมนะครับเนี่ย
มันแข็งแรง
ใบมันเงา
ขนาดเที่ยงแดดร้อนเปรี้ยงเลย
ใบเงานี่เที่ยงเนี่ยนี่แต่ลมช่วยอย่างนี้ด้วยเนี่ย ดูสิครับทุกท่านนะ ซูมเงาอยู่เลยครับเงาสวย นี่หลังจากใส่พี่รองไปแล้วกี่วันแล้วเนี่ยถ้าพี่เอางอกมาเนี่ย
ก็ลองไปเนี่ยปลูกมา10 กว่าวัน
10 กว่าวันนี้10 กว่าวันนี้ยังอึดนะอยู่ไม่ได้นานเคี้ยวนาน
ไม่ดี 10 กว่าวัน
คือปุ๋ยจะเคี้ยวได้15 วันถือว่าเก่งแล้ว
อ่า
ใช่ครับ15 วันเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว
ไม่ไหว ไนโตรเจนไปก่อนเลย
เราเจนไปก่อนแต่นี่มันไนโตรเจนไปฟอสฟอรัสไปเคไปยังไม่ไปยังอยู่เนี่ยไนโตรเจนไปก่อนและไอ้ตัวนั้นที่ผมบอกอะ
อืม
เม็ดดำๆแล้วก็ไอ้ตัวแม็กตัวไอ้ตัวค่อยปล่อยอะนั่นแหละมันถึงเขียว
พอมันหมดไหวนะมันทำให้เราเสียจังหวะ
ครับ เสีย
การจะเอาลูกอ่ะ
ถูกต้อง
พอเราใกล้ติดลูกเราไปใส่ไนโตรเจนอีกนะ
ครับ ใช่ ใช่
ไม่ค่อยติดลูก
มันมีถ้าตัวจากลูกมันมีสูตร13ตัวหน้า 13 ตัวกลาง
ต้อง หา 13 21อะไรเงี้ย
3 ตัวท้าย21คุณซื้อหมดเลยนะถ้าพี่ใส่นะ
อ่า ให้ตัวหลังสูง
อืม
ใช่ครับแล้วก็จะมีสูตรถ้าจะเอาวางก่อนตัดนะ3 3 30เราไม่ต้องการตัวหน้า
อืม
ปุ๋ยที่ผมสั่งก็ทำตัวหน้า3ตัวกลาง3ตัวท้าย30
ใช่ แล้วเส้นคือเร่งรากเดี๋ยว
พี่ลองคุณซื้อล้วนๆพี่จะรู้เลยว่ามันบึ๊บเลยถ้าจริงๆถ้ามีเวลาใส่ทำให้น้ำหยดนะ เจาะนี่ก็ได้นี่ ฝังช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งเลยแล้วปล่อยน้ำ
เจาะเลย
ปล่อยน้ำมันตกตรงนี้
ใช่
นี่มีเทปน้ำหยดด้วย
นั่นแหละที่มันอยู่ตรงนี้
เอาไว้เนี่ย
อาจจะอยู่ใกล้โคนไป
แต่ว่าน้ำวิ่งลง
น้ำวิ่งร่อง
เทปน้ำพุ่งด้วยสองทางเลย
แต่ถ้าวางข้างนี่ได้นี่โอ้โหดำนานนะนี่ขนาดรองพื้นนะ
เขาเจาะข้างนะ
ครับ ถ้าใส่ปุ๋ยให้มันร่องอยู่ข้างๆอ่ะใส่ได้พอดี
ใช้แล้วเอาปาหน้าที่อ่ะ
ปึ๊บเลย
เดี๋ยวถ่ายรูป
อ้าว
สวย
ส่งตังมาให้
นี่ครับนี่
เกาหลี
ทางโน้น
นู่นหยอ
ยาวนู่นเลยนู่นเลย
70 ไร่
40 ไร่ อันนี้ก็จะปลูกอีกทีก็แตงโมก็
ปลูกแตงโมปลูกหมดไปแล้วมาปลูกไปล็อกนู่น
เดือนไหนเดือนกันยาธันวา
ลอยกระทงอะผมเพาะ
เรากระทงพฤศจิกาโอ้
มันจะไปออกจุดจี
พี่จะปลูกพฤศจิกา
พอวันลอยกระทงอะผมเริ่มเพาะเลย
เริ่มเพาะ
มันจะไปตรงกับวันนับถอยแล้วย้อนขึ้นไปมันจะเป็น60
นี่
กว่าวัน
รอบนี้เราจะปลูกก่อนอีสาน
รอบเนี้ย
ถูกไหมถ้าพี่ลงพฤศจิกาพี่ก่อนอีสานอีสานยังไม่ตัด ครับหลังจากได้ดูพื้นที่ที่จะเตรียมแปลงฮะตอนนี้พี่ประธานก็จะเตรียมแปลงปลูก หลังจากปลูก แตงโมเสร็จแล้วนะฮะก็จะพักที่ แล้วก็อีกที่ฝั่งหนึ่งก็จะปลูก ฟักทองนะฮะก็จะใช้ปุ๋ย17 17 ตราขุนศึกฮะ บวกกับบิ๊ก50ฮะเร่งรากนะฮะปรับปรุงดินนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วนะฮะปุ๋ย17เนี่ยใส่รองพื้นนะฮะในการปลูกเมลอนนะฮะเมลอนรอบ3แล้วนะครับใส่แล้วนะครับอย่างที่เห็นกันนะครับคือรากเดินดีฮะยอดเดินดีแล้วก็ใบมันใบหนาฮะซึ่งพี่ประธานก็ชมว่าใส่ปุ๋ยมาก็หลายยี่ห้อแล้ว มาดูตัวนี้ฮะลองใส่ดูตอนแรกก็ยังไม่เชื่อพอใส่ดูฮะก็เห็นผลอย่างที่เห็นฮะใบดำมันกันนะกลางวันไปถ่ายครับยังใบเงาเลยนะครับ ครับตอบโจทย์เลยนะครับปุ๋ย17 17 ตราขุนศึกครับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะลองพื้นปลูกแตงโมหรือผักต่างๆครับ ครับสามารถใช้ได้ครับมีจำหน่ายแล้วที่ร้านตะอ้วนตัวแทนจำหน่ายครับร้านตะอ้วนนะครับ ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีฮะตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราขุนศึกครับ ใช้แล้วใช้ดีฮะใช้แล้วบอกต่อครับพี่ประธานติดต่อมาทาง ช่องทางฮะ Facebook ฮะตะอ้วนมีช่องทางในการติดต่ออยู่3ช่องทางคือทาง Facebook ฮะชื่อ ร้านตะอ้วนการเกษตรนะหรือร้านน้องน้ำใจการเกษตรนะฮะแล้วก็ทางยูทูบเบอร์ฮะ YouTube นั่นเองนะฮะคือว่าช่องร้านตะอ้วนการเกษตร แล้วก็ ช่อง TikTok คือตะอ้วนการเกษตรเหมือนกันครับ ตกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อมาสอบถามกันได้ครับว่าไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่ากันครับสอบถามรายละเอียดในการใช้ปุ๋ยใช้ยาครับทางร้านยินดีให้คำปรึกษานะครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ มาสอบถามหรือมาติดต่อที่ร้านได้ครับ อ้วนยินดีให้คำปรึกษาครับผม